Taylor Swift The Tortured Poets Department แม้ว่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาไปกับการทัวร์คอนเสิร์ตระดับอีเวนท์ที่ใหญ่ระดับโลกนะครับ แต่ Taylor Swift ก็ยังอุตส่าห์เจียดเวลามาทำงานเพลงแล้วก็บันทึกเสียงอัลบั้มใหม่ครับ จนออกมาเป็น The Tortured Poets Department อัลบั้มที่มีความโดดเด่นทั้งเรื่องของเนื้อหาและสไตล์ดนตรีครับ ตัวผลงานเป็นงานที่ชวนให้ผู้ฟังได้สัมผัสกับความลึกซึ้งทางจิตใจ และสะท้อนถึงความเจ็บปวดของผู้สร้างสรรค์ศิลปะในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายครับ Taylor Swift ยังคงสานต่อแนวเพลงแบบ Alternative Rock Indie แล้วก็ Dark Wave ครับจนกลายเป็นผลงานที่เต็มไปด้วยความรู้สึกเข้มข้น ลึกลับกับเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความเศร้าแล้วก็dark หม่นครับ ซึ่งการเขียนเพลงด้วยการอ้างอิงถึงประสบการณ์ส่วนตัว ยังเป็นสิ่งที่พิเศษและทำให้แฟนๆ ติดตามอัลบั้มนี้ได้อย่างซาบซึ้งครับ
For a fortnight there we were forever running to you sometimes ask about.
รวมไปถึงการปล่อยเวอร์ชัน deluxe ของอัลบั้มออกมากับ The Tortured Poets Department The Anthology ซึ่งแน่นอนว่าผลงานอัลบั้มของ Taylor Swift ย่อมกลายเป็นปรากฏการณ์บนชาร์ตทั้งการติดอันดับหนึ่งบน Billboard 200 ยาวนานถึง 17 สัปดาห์จนถึงปัจจุบันครับ และเพลงในอัลบั้มยังครอง 14 อันดับสูงสุดใน Billboard Hot 100 ซึ่งเธอเป็นศิลปินคนเดียวที่ทำได้สำเร็จครับ ดังนั้นต้องลุ้นกันต่อไปครับว่า The Tortured Poets Department ของ Taylor Swift จะก้าวไปถึง Album of the Year ของ Grammy Awards หรือไม่ครับ
I wanna kiss.